สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับ Thesupport อีกเช่นเคยนะครับผม ก็จะมาแนะนำกิจกรรมใหม่นะครับ นี่นะครับ กิจกรรมล็อกอิน แล้วก็ออนไลน์ครบการเล่น สาม ครั้งนะครับ นี่พยายามเก็บอันนี้ไว้นะครับ เพื่อเอาไว้แลกได้ตัวละครตัวใหม่ตัวนินจา ตัวอั่งเปา ก็เล่นกันได้นะครับ นี่นะ การที่จะได้ตัวละครใหม่หรือว่าได้ที่ลุ้น ก็จะเป็นด่านนี้นะครับ Up and Up and Down นะครับ นี่นะครับผม พยายามผมแนะนำนะครับ พยายามสร้างบอทแปดตัว สร้างบอทมาแปดตัว เพื่อเราจะต้องเก็บความสำเร็จ แล้วเราจะได้ฉายานะครับ ผมก็ยังไม่สำเร็จทีนะครับ แต่ว่าผมก็แนะนำนี่นะครับ ความสำเร็จอยู่นี้นะครับ นี่ แล้วก็นี่นะครับ เล่นด่านสุกุระก็จะได้มันอยู่ในอันความก้าวหน้าการผจญภัยนะครับ แต่ละด่านเดี๋ยวผมจะไม่แนะนำอีกทีนึงครับ แล้วก็หลายๆคนก็สงสัยเรื่องการอัพรถ ผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับ การอัพรถว่าอันไหนต้องอัพอันไหนนะครับ นี่นะครับ แอดมาได้นะครับ ตัวละคร Thesupport นี่นะครับ เล่นได้ครับ ทุกคนทุกวัย ทุก rank add มา แล้วก็แนะนำฉายาแมลงน้ำนะครับ การแมลงน้ำเข็มกัดเนี่ย เดี๋ยวผมช่วยเล่นก็ได้ แอดมาเลย มันดีมากๆนะครับ ในแรงโอเคครับ สวัสดีครับผม